สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านนะคะขอต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง YouTube แนตตี้จี้จุดดวงเช่นเคยในรอบนี้ก็เข้าสู่เดือนแห่งความรักกันแล้วเราก็กลับมาพยากรณ์ดวงชะตาระหว่างวันที่1จนถึงวันที่15กุมภาพันธ์ของชาวลัคนาราศีมังกรหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่13มกราคมจนถึงวันที่12กุมภาพันธ์หากท่านผูกดวงวางลัคนาตามระบบโหราศาสตร์ไทยแล้วได้ลัคนาสถิตราศีมังกรคำพยากรณ์ที่อาจารย์จะให้ไว้นี้นะคะก็จะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วยในช่วงครึ่งเดือนแรกดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีมังกรคือดาวพระเสาร์ยังคงโคจรในจุดเกิดของท่านอยู่ที่ภพตนุแปลว่าตัวท่านมีอำนาจเต็มเพราะเป็นเจ้าของบ้านด้วยทรงตำแหน่งกระเสตาธิบดีโดยโคจรร่วมกับดาวพระอาทิตย์ได้คู่ธาตุไฟทำให้ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีมังกรจะมีความคิดมีไอเดียมีกำลังกายกำลังใจมุ่งมั่นค่อนข้างดีและจะจดจ่ออยู่กับสิ่งที่กำลังลงมือทำด้วยบางท่านช่วงนี้จะอยากหาอะไรทำเพิ่มเติมเพื่อให้มีรายได้เข้ามาอีกด้วยแต่ในอีกด้านระยะนี้บางท่านอาจจะมีการเดินทางบ่อยชีพจรลงเท้าหรืออาจจะมีการเดินทางไกลเกิดขึ้นตัวท่านเองจะมีความกระตือรือร้นมากก็จริงแต่ก็จะติดใจร้อนสักนิดหนึ่งนะคะอันนี้ต้องระวังด้วยเพราะดาวคู่ธาตุไฟในด้านดีคือส่งเสริมให้สิ่งที่ท่านคิดสิ่งที่ท่านทำจะมีความก้าวหน้าอย่างรวดเร็วในด้านเสียคือหากท่านใจร้อนไม่รอบคอบอาจเกิดผลเสียตามมาได้ทางที่ดีท่านต้องใจร่มๆควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ดีและมีสติตลอดเวลาและการที่ดาวพระพุธนะคะเป็นดาวแห่งคำพูดการเจรจาได้โคจรอยู่ในภพวินาศแปลว่าความเสียหายด้วยทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรในระยะนี้ต้องระมัดระวังคำพูดของตัวเองให้มากบางท่านพูดตรงเกินไปก็ไม่ดีและในช่วงนี้เองหากท่านใดที่ทำงานมีหัวหน้ามีผู้ใหญ่ร่วมงานด้วยหรือมีเจ้านายระยะนี้นะคะบุคคลดังกล่าวนี้นะจะคอยซุ่มดูการทำงานของท่านอย่างใกล้ชิดบางทีท่านเองอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้หรือบางท่านรู้ตัวแล้วก็เกิดความอึดอัดใจบ้างแต่เดี๋ยวจะผ่านไปได้ ในวันที่ 5 กุมภาพันธ์ ดาวพระพุธคือดาวแห่งคำพูดนี้จะโคจรมาทับจุดเกิดของท่าน โดยโคจรร่วมกับดาวพระอาทิตย์ได้คู่ไหวพริบปฏิภาณและดาวพระเสาร์ได้คู่สมพลทำให้ระยะนี้ชาวลัคนาราศีมังกรจะมีความสามารถในการจัดการปัญหาต่างๆที่เข้ามาในชีวิตค่อนข้างดี โดยการใช้ไหวพริบปฏิภาณเข้าจัดการแก้ไขปัญหา การพูดการเจรจาก็ดูมีน้ำหนักดีมากขึ้น น่าเชื่อถือมากขึ้น ช่วงนี้ลาภผลเงินทองสิ่งที่ดีๆมักจะมาจากการพูด การติดต่อ การเจรจา การแก้ไขปัญหา เพราะฉะนั้นท่านใดที่ทำงานจะต้องใช้คำพูดนะคะ รับรองว่าจะมีลาภผลเข้ามาดีในระยะนี้อย่างแน่นอน ชาวมังกรต้องขยันพูดนะคะ ขยันยิ้มแย้มแจ่มใสไว้นะ และช่วงนี้เองไม่ว่าท่านจะทำอะไร ก็จะได้รับการสนับสนุนส่งเสริมมาจากเพื่อน หรือคนในสังคมของท่านค่อนข้างดี ทางด้านการเงินในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ ก็ยังคงเป็นจังหวะโอกาสนาทีทองในเรื่องของการหารายได้ การเงินของชาวลัคนาราศีมังกรถือว่าค่อนข้างจะคล่องตัวอยู่ เพราะดาวการเงินของท่านคือดาวพระราหูได้โคจรอยู่ในภพพันธุแปลว่าความมั่นคง การมีหลักมีฐานที่อยู่อาศัยครอบครัว โดยการที่ดาวพระราหูดาวการเงินของท่าน โคจรได้ตำแหน่งเทวีโชค โดยโคจรได้เกณฑ์ที่ดีในทางโหราศาสตร์ไทย คือได้เกณฑ์อัมพุจตุรเกณฑ์ ส่งผลให้ช่วงนี้รายได้จะมีเข้ามาไม่ขาดและแถมยังได้รับการเกื้อกูล เกื้อหนุนจากเพศตรงข้ามดี หรืออาจจะเป็นผู้หญิงที่มีตำแหน่งมีอำนาจบารมี ให้การช่วยเหลือท่านค่อนข้างดีในช่วงนี้ เรียกว่ามีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามแล้ว ก็ยังมีเสน่ห์กับผู้หญิงที่มีลักษณะมีอำนาจ มีตำแหน่งอีกด้วย บางท่านก็มีเกณฑ์นำเงินไปซื้อหลักทรัพย์นะคะ เพื่อความมั่นคงของตัวท่านเอง เช่น อาจจะไปซื้อรถซื้อบ้านหรือจะมีการขยับขยายที่อยู่ที่ทางทำมาหากินของท่าน บางท่านก็ได้รับเงินค่าตอบแทน ค่าตำแหน่งที่ท่านมี หรือท่านใดที่อยู่ในระหว่างการทำตำแหน่งสร้างผลงาน หรือการสอบเพื่อเอาตำแหน่งก็ถือว่าในช่วงนี้เป็นเกณฑ์ที่จะมีความสำเร็จค่อนข้างสูงด้วย แต่ต้องมาจากความสามารถสติปัญญาของท่านล้วนๆ บางท่านก็มีเกณฑ์ได้เงินมรดก หรือของมีค่า หรือท่านใดที่ทำอาชีพการค้าการขายต่างถิ่นต่างแดนหรือขายของเก่าขายของมือสองหรือทำงานกับบริษัทต่างชาติทำงานกับคนต่างชาติหรืองานที่ต้องมีการแก้ไขปัญหาหรือการเดินทางไกลหรือการใช้คำพูดเนี้ยถือว่าในช่วงนี้เป็นจังหวะที่ถูกโฉลกในเรื่องของรายได้จะมีรายได้เข้ามาค่อนข้างดีในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ดาวพระอาทิตย์จะโคจรเข้าพบการเงินโดยโคจรร่วมกับดาวพระศุกร์ได้คู่สมพลทำให้ช่วงนี้นะจะมีดวงดาวเสริมกำลังซึ่งกันและกันทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรมีเกณฑ์ได้จับเงินค่อนข้างมากด้วยสิ่งที่ท่านได้ลงทุนลงแรงไปจะมีผลตอบแทนกลับมาแน่เรียกว่าเป็นช่วงที่หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรนะคะลุยขยันนะคะทำให้เต็มที่อย่าท้อเพราะรายได้เปิดทางแล้วดวงดาวเปิดทางให้ท่านแล้วนะเพราะฉะนั้นท่านต้องรีบไขว่คว้าให้ได้มากที่สุดทางด้านรายจ่ายก็อาจจะมีบ้างกับเรื่องของคนในครอบครัวหรือเรื่องที่ทางทำมาหากินของท่านที่อยู่อาศัยของท่านหรืออาจจะมีเรื่องของสุขภาพของท่านด้วยบางท่านก็อาจจะอยู่ในช่วงของการอาจไปทำเรื่องกู้ยืมนะคะหรือมีภาระค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับหนี้สินภาระผูกพันของท่านเช่นค่าบ้านค่ารถหรืออยู่ในช่วงของการปรับปรุงต่อเติมซ่อมแซมกิจการงานที่อยู่อาศัยของท่านในช่วงนี้ด้วยทางด้านการงานในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ดาวการงานของชาวลัคนาราศีมังกรคือดาวพระศุกร์ได้โคจรอยู่ในภพการเงินโดยได้ตำแหน่งอุจจาวิราชเรียกว่าเรื่องของการงานก็ดีไม่แพ้กันไม่ว่าชาวลัคนาราศีมังกรจะทำอาชีพอะไรก็จะมีความก้าวหน้ามีความโดดเด่นที่สำคัญงานในช่วงนี้แม้จะเหนื่อยยากแค่ไหนก็ตามแต่จะมีผลตอบแทนเข้ามาหาท่านอย่างคุ้มค่าแน่นอนขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรตั้งใจรับผิดชอบหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดก็เป็นพออาจมีงานสำคัญเข้ามาให้ท่านรับผิดชอบหรือมีงานทำกับผู้ใหญ่หรือผู้ใหญ่มอบหมายงานสำคัญมาให้ท่านทำถึงแม้ว่างานจะดูเหนื่อยดูยากดูเหมือนถูกเอาเปรียบนิดนึงนะแต่ว่าอย่างไรเสียก็จะมีรายได้เข้ามาหาท่านการตกลงต่อรองพูดคุยเจรจาในเรื่องของการงานก็ดูราบรื่นไม่มีปัญหานะคะหากมีปัญหาใดๆก็จะมีตัวช่วยเข้ามาช่วยเหลือท่านเพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องกังวลทางด้านเจ้าของกิจการก็ถือว่ากิจการงานของท่านในช่วงนี้จะไปได้ดีมีความก้าวหน้าด้วยบริวารของท่านก็เกื้อกูลช่วยเหลือท่านค่อนข้างดีนะคะดูแล้วไม่มีปัญหาอะไร ทางด้านความรักคนโสดถือว่าเป็นจังหวะที่คนรักคู่ครองของท่านจะเข้ามาหาท่านแน่ในเดือนนี้ต้อนรับเดือนแห่งความรักด้วยและเป็นคนที่ท่านอาจจะถูกอกถูกใจอีกด้วยอาจเจอกันเพราะการเดินทางคนที่เข้ามาในช่วงนี้นะจะเข้ามาส่งเสริมเกื้อกูลท่านค่อนข้างดีทางด้านคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วความตึงเครียดต่างๆเริ่มเบาลงแล้วนะใครที่มีปัญหากันจะคลี่คลายไปในทางที่ดีได้และอาจารย์ก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการรับมือกับดาวพระมฤตยูนะคะที่โคจรมาทับจุดเกิดดวงเมืองของเราและจะอยู่แบบนี้ไปจนถึง8 มีนาปี 66 และการรับมือกับดาวพระราหูนะคะที่ยกย้ายราศีมาทับจุดเกิดดวงเมืองของเราและจะอยู่แบบนี้ไปจนถึงกลางเดือนตุลาปี 66 นี้หากชาวลัคนาราศีมังกรท่านใดนะคะอยากจะเข้ามาวางแผนดวงชะตาเพื่อรับมือกับดาวสองดวงนี้ที่โคจรทับอยู่ในภพพันธุของท่านคือเรื่องที่เกี่ยวกับครอบครัวบ้านที่อยู่อาศัยของท่านด้วยยวดยานพาหนะด้วยนะคะท่านสามารถเข้าไปกดติดตามรับชมรับฟังได้ทางลิงก์ที่อาจารย์ได้ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เลยส่วนท่านใดอยากจะมาวางแผนดวงชะตาเป็นรายส่วนตัวกับอาจารย์ก็สามารถติดต่ออาจารย์มาทางลิงก์ที่อาจารย์ได้ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เช่นเดียวกันและอาจารย์ต้องขอขอบคุณนะคะทุกกำลังใจเลยไม่ว่าจะเป็นการกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์และคอมเมนต์ที่เติมเต็มสิ่งดีๆซึ่งกันและกันเสมอมาด้วยนะขออยู่เป็นครอบครัวที่น่ารักแบบนี้ต่อไปนะคะหากอาจารย์ผิดพลาดพลั้งประการใดไปก็ให้อภัยซึ่งกันและกันด้วยนะสวัสดีค่ะ